มันเป็นชื่อแรกที่ทางกัมพูชาได้ชัยชนะจากกรุงสยามและ ในปี
เอ๊ะว่ามาทำทำไม คือเราอาจจะไปฟัง ว่าคนไทยไปลุกล้ำพื้นที่คุณ แต่รู้ไหมว่าพื้นที่ตรงนั้นก่อนหน้าเนี้ย ที่คนกัมพูชามาเนี่ย ยังไม่บอกพื้นที่ใครนะมาเนี่ยมาเพราะว่าหนีเขมรแดง แล้วคนเหล่านั้นที่มาอยู่ในพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่ของคนไทยแล้วรัฐบาลไทยอ่ะเขามีพื้นที่ไว้คุณหนีตายกัน แล้วก็มีคนไทยเอาอาหารให้พวกคุณกิน แต่พอถึงเวลาคุณบอกว่าพื้นที่ที่เราอนุเคราะห์ให้คุณมาหนีตายอ่ะบอกเป็นพื้นที่ของคุณเคยคิดไหม
บอยเขมรไลฟ์สด กับดอกเตอร์ไทย สบายดีสบายดี สวัสดีครับผมเนาะครับพี่น้อง กล่าวทักทายสบายดี FC ทุกท่านก็แล้วกันเนาะครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อ กลับมาอยู่กับช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้อีกแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ บ่าวเอิร์กจะพาไปเบิ่งครับพี่น้องเนาะ คลิปวิดีโอครับพี่น้องเนาะ บอยเขมรครับพี่น้อง ไลฟ์สดกับดอกเตอร์ไทยครับพี่น้องเนาะ ในการนั้นยังมีคนไทยหลายๆ คนครับพี่น้องเนาะ ที่เข้าไปร่วมในกลุ่มไลฟ์สดครับพี่น้อง ว่าเขาจะเว้าถึงหยังครับพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นจะเว้าถึงหยังระหว่าง บอยเขมรครับพี่น้องเนาะ กับ ดอกเตอร์ไทยครับพี่น้อง พร้อมแล้วเฮาไปฮับไปชมคลิปวิดีโอกันก่อน แล้วจึงมาสรุปนำหลังเนาะครับพี่น้องว่าเขมรจะอวดหยังอีกครับพี่น้อง จะอวดรถอีกบ่ จะอวดเงินอีกบ่ครับพี่น้อง พร้อมแล้วไปฟังกันเลย Let's go.
เอ๊ะว่ามาทำทำไม คือเราอาจจะไปฟัง ว่าคนไทยไปลุกล้ำพื้นที่คุณ แต่รู้ไหมว่าพื้นที่ตรงนั้นก่อนหน้าเนี้ย ที่คนกัมพูชามาเนี่ย ยังไม่บอกพื้นที่ใครนะ มาเนี่ยมาเพราะว่าหนีเขมรแดง แล้วคนเหล่านั้นที่มาอยู่ในพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่ของคนไทยแล้วรัฐบาลไทยอ่ะเขามีพื้นที่ไว้คุณหนีตายกัน แล้วก็มีคนไทยเอาอาหารให้พวกคุณกิน แต่พอถึงเวลาคุณบอกว่าพื้นที่ที่เราอนุเคราะห์ให้คุณมาหนีตายอ่ะบอกเป็นพื้นที่ของคุณเคยคิดไหม ทราบใช่ไหมครับว่าฝั่งกัมพูชามีเรื่องของเขมรแดง ที่คนเขมรฆ่าคนเขมรด้วยกัน แล้วก็ใช้พื้นที่หนองจาน พื้นที่อะไรต่างๆ ที่เราอนุเคราะห์ให้คุณหนีตายกันมา แต่พออยู่มาวันดีคืนดีคนเหล่านั้นกลับบอกว่าพื้นที่ที่เราอนุเคราะห์ให้เป็นที่ของคุณน่ะ คุณคิดว่าคนที่มีบุญคุณแบบนี้ เขาควรจะต้องทำยังไงครับ
เอ้า แล้วเดี๋ยวผมถามก่อน ไอ้ช่วงที่เขาอพยพเนี่ย ชายแดนไทยนี่อยู่ตรงไหนครับ
คำว่าอพยพแปลว่าอะไร คำว่าอพยพแปลว่าอะไร เพราะพื้นที่นั้นไม่ใช่พื้นที่คุณอยู่แล้ว
เอ้า
ใช่ไหม
เพราะถ้าเข้าไปอยู่ในดินแดนของประเทศไทยอ่ะงั้นก็ ทหารไทยก็ต้องมีแนวที่แบบไอ้ตรงที่แบบ
ก็เขาอนุเคราะห์ให้คุณหนีตายเพราะคนของเขมรคุณจะฆ่าพวกคุณกันเองไง
ไม่ใช่ถ้ามันอยู่ในประเทศคุณอ่ะคุณก็ต้องมีแบบหลักเขตแดนสิครับ
ณตอนนั้นเขาอนุเคราะห์ให้คุณเข้ามามันไม่มีหลักเขตแดนตอน50-60 ปีก่อนหน้านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มันมีด็อกเตอร์มี
มันมีแต่เขาอนุเคราะห์ให้คุณเข้ามาเขาไม่ได้คุณรู้ไหมเขาทำกั้นไว้ให้ด้วยนะ
ซึ่งอันเนี้ย ไม่ คือ เดี๋ยวด็อกเตอร์แป๊บหนึ่ง
คุณ
คุณบอยเคยเห็นภาพข่าวไหมครับที่ทหาร พาทูต IOT หรืออะไรเนี่ย
เออ
ไปสำรวจเขตพื้นที่แล้วไปเจอหลักหมุดสยาม
อืม
อินโดจีนเนี่ย ที่ปักไว้ ด้านหนึ่งเขียน กรุงกัมพูชาด้านหนึ่งเขียนกรุงสยามซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่กัมพูชากล่าวอ้างว่าเป็นพื้นที่ดินแดนของกัมพูชาแล้ว นักข่าว และทูตทหารเนี่ยถามว่าอ้าวนี่หลักหมุด แล้วกัมพูชาไม่รู้หรอครับว่านี่คือหลักหมุด
จะมาทำลายหลักด้วย
อืม นั่นแหละคือนั่นคือหลักฐานไงครับคุณบอย
อันนี้ผมไม่รู้ว่า อันนี้ผมไม่รู้ว่าจุดไหน
นั่นคือหลักฐานว่ามันคือหลักหมุด เส้นเขตแดนแต่กัมพูชาไม่ยอมรับในหลักหมุด
บอยบอยเวลาบอยพูดเสียงมันเบาว่ะบอยเสียงมันไม่ค่อยดังว่ะบอยขยับเข้าใกล้ๆโทรศัพท์หน่อยได้ไหม
อือฮึ ไอ ก็เห็นอยู่นะในภาพข่าวนั้นว่าไม่รู้ว่าจุดไหน จุดไหนอะตรงไหนยังไง
คือจะบอกอะ หลักจะบอกหลักมันมีแต่ว่าเห็นไหมตรงหนองจานที่คนเขาเดินมาตรงนั้นนะก็จะมีพื้นที่ที่ถ่างเอาไว้ให้คุณหนีเข้ามา ก็มาพักอยู่อาศัยแต่ว่าพอไตทับมาเราก็ใจดีไง ทำใจดีไปใจดีมาสร้างเป็นหมู่บ้านเลยสร้างเป็นอะไรต่างๆเลยแล้วคุณว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะ เราก็ทะเลาะกันว่าทำไมคนไทยไม่ได้อยู่ แล้วกลายเป็นอะไรคนไทยไม่ได้อยู่ไม่พอพอคุณออกไปแล้วอ่ะคุณเอากับระเบิดวางทิ้งเอาไว้อ่ะแปลว่าอะไร ที่พื้นที่ที่คุณบอกว่าเป็นพื้นที่คุณอันนั้นคือพื้นที่เราให้คุณมาอยู่อาศัยหนีตายแต่พอคุณไม่พอเราให้คุณผลักดันกลับไปอ่ะคุณเอาระเบิดทิ้งไว้ไล่พวกเราเหยียบ แปลว่าอะไร
มันเป็นไปไม่ได้
คือ ผมอธิบายให้ฟังว่ามันมีแบบนี้ที่มีข่าวที่เราเห็นกันเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังนะผมถึงบอกว่ามันต้องฟังว่าเริ่มต้นมาจากอะไรถ้าคุณเริ่มต้นบอกว่าฉันเกิดมาจากตรงนี้พื้นที่ต้องเป็นของฉันเนี่ยคุณไม่เข้าใจเพราะพ่อแม่คุณมาหนีตายมาก่อนแล้วคุณมาเกิดพื้นที่ที่เราอนุเคราะห์ให้
ไม่มีครับพ่อแม่ผมยัง
ไม่ใช่เป็นคนอื่นสิแล้วนี่อยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหน นี่อยู่ตรงไหนอยู่เจอพื้นแหละพื้นที่ที่ไหนครับ
เออเอาด็อกเตอร์ให้เขาตอบมั่งดีด็อกเตอร์
ไม่ได้ยินอยู่สิที่ไหนนะ
พนมเปญ
พนมเปญอ๋อพนมเปญมันอยู่ในเมืองเขาอาจจะไม่ได้อยู่ข้างนอก
ผมไม่ใช่คนพนมเปญนะผมเป็นคนเสียมเรียบ
เสียมเรียบเสียมเรียบแปลเสียมเรียบมาจากอะไร เสียมเรียบมาจาก
เป็นอำเภอเขาเป็น
สยามเรียบ
สยามรับคาบ
สยามราบคาบเราแพ้ใช่ไหมเราแพ้สยามใช่ไหม
ใช่ครับ
และรู้ไหมเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนั้นมันเคยเป็นประเทศไทยมาก่อนเป็นประเทศสยาม
เพราะไทยเคยมายึดเคยมาเผา
ยึดมาเผาอะไรเขาเรียกว่าเป็นเมืองเขาเรียกเป็นเมืองลูกเมืองพ่อเมืองลูกกัน
เมืองลูกอะไรก็คือเป็นเมืองที่สยามมาตีเอาแหละ
ไม่ใช่อันนั้นอ่ะถ้าตามประวัติศาสตร์นะคุณบอยเสียมเรียบเนี่ยมันเป็นชื่อแรกที่ทางกัมพูชาได้ชัยชนะจากกรุงสยามและ
นะ แพ้
ในปีถัดมา
โอ้โหครับพี่น้องเนาะ คนเขมรนี่มันจะไรกันแน่กันมาครับพี่น้องเนาะกับคนไทยบ่ยอมจักเทื่อครับพี่น้องเนาะ เล่นบ่หยุดเด้อครับพี่น้องเนาะ ทั้งๆที่ว่าคนไทยให้ มาหนีตายครับพี่น้องเนาะให้คนของเขมรมาหนีตายครับพี่น้องให้มาอาศัยอยู่ที่ ประเทศไทยครับพี่น้องเนาะคือดอกเตอร์ไทยเพิ่นได้เว้า ในคลิปเนาะครับพี่น้องที่ว่าปะทะกันพี่น้องเนาะปะทะกันระหว่าง บอยเขมรกับ ดอกเตอร์ไทยครับพี่น้องเนาะแล้วก็คนไทยหลายๆคนครับพี่น้องเนาะที่เขามาร่วมในกลุ่มครับพี่น้อง หลังจากฟังไปก็บ่เห็นสิเก่งครับพี่น้องเนาะบ่เห็นสิเก่งคือในคลิปครับพี่น้องบ่เห็นว่าสิ ออกมาโซ่เงินครับพี่น้องโซ่รถเนาะคือเห็นในคลิปต่างๆครับพี่น้องเนาะคนเขมรบอกเลยว่าบ่ยอมคนไทยครับพี่น้องเนาะ คนไทยก็ บ่ยอมคือกันครับพี่น้องเนาะถามว่าลุกลานหรือว่ามาก้าวร้าวมาเหิมเกริมครับพี่น้องมา ประเทศไทยแต่บ่มาอยู่ซื่อๆครับพี่น้องมาเอาเปรียบเนาะ มาเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีครับพี่น้อง อยากมาเอาเปรียบคนไทยครับพี่น้อง เขมรนี่บ่ดีบอกได้เลยว่าบ่ดีครับพี่น้องเนาะ บางคนครับพี่น้องเนาะก็คือบ่เข็นบ่จักเหยียบธงไทยครับพี่น้องบ่จักเหยียบธนบัตรไทยครับพี่น้องสีกธนบัตรไทยโซ่กามหลากครับพี่น้องก็ว่าไรเนาะโซ่กาม เห็นในคลิปนะครับพี่น้อง FC ชาวไทยเด้อครับพี่น้องเนาะหลังจากฟังคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องมีความคิดเห็นจะใดครับพี่น้องมีความรู้สึกจะใดเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการ แลกเปลี่ยนความรู้ครับพี่น้องเนาะก็ว่าได้ หลังจากเบิ่งคลิปนี้ไปแล้วเนาะครับพี่น้อง บ่เห็นเก่งเนาะครับพี่น้องบ่เห็นเก่งคือในคลิปนั่นแหละก็ว่าได้ บอย เขมรครับพี่น้องปะทะกับดอกเตอร์ไทยเนาะบอกเลยว่าดอกเตอร์ไทยนี่สุดยอดจริงๆครับพี่น้องเนาะบ่ขอยกโป้ให้เนาะแต่ละคำที่เพิ่นบอกออกมานี่บอกเลยว่าสุดยอดครับพี่น้องตำใจ มักสุดๆครับพี่น้องคนไทยเนาะ โอเคครับเนาะสำหรับคลิปนี้เบิร์กเอา ระหว่างเขมรครับพี่น้องบอยเขมรมาให้ฟังครับพี่น้องเนาะเบิร์กเดือนไปเห็นครับพี่น้องเนาะไลฟ์สดอยู่ครับพี่น้องระหว่างเขมรครับพี่น้องกับ คนไทยครับพี่น้อง ปะทะกัน บ่าวเอิกก็มาให้เบิ่งมื้อนี้ครับพี่น้อง เห็นแล้วก็เดือดครับพี่น้องเนาะ เดือดแทนคนไทยคือแนวใด เดือดแนวใด ถ้าถามบ่าวเอิกว่าเดือดแนวใด คือเดือดคนไทยแบบเพิ่นมาให้อยู่บ้านเนี่ยนะครับพี่น้อง มาให้อยู่อาศัย มาให้อยู่ ให้หนีตายครับพี่น้อง เว้าง่ายๆ ก็ให้หนีตาย ให้มา ให้งานดีๆ ให้ที่อยู่ดีๆ ครับพี่น้อง ให้มาอยู่บ้าน มาอยู่อาศัยครับพี่น้อง ให้มามีบ่อนอยู่บ่อนกินครับพี่น้อง ให้มาอาศัยแผ่นดินไทย ให้มาหาเงินอยู่ที่ประเทศไทย ให้มากินข้าวอยู่ที่ประเทศไทยครับพี่น้อง ให้มานอนอยู่ที่ประเทศไทย ล่าสุดเขมรเหิมเกริมตอบแทนบุญคุณของประเทศไทยแบบนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มันแบบว่าเอาเปรียบพี่น้องเนาะ บอกง่ายๆ ก็เขมรเอาเปรียบไทยหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี พ้อกันใหม่เด้อ EP หน้าเนาะ พบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย